หมดสมัยแล้วนะครับที่คนเราจะมานั่งดูโหงวเฮ้งจากรูปร่างหน้าตา ว่าอนาคตคุณจะเป็นยังไงมีโอกาสรวยกับเขาหรือเปล่า แล้วตอนนี้เขาดูกันที่ตรงไหนล่ะ
'Cause I'm really in love with you when I'm looking pictures of you.
สวัสดีครับ วันนี้เอาเรื่องโหงวเฮ้งของคนที่มีแววว่าจะร่ำรวยในวันหน้า มาว่ากันสักหน่อยนะครับ ซึ่งโลกสมัยใหม่ในวันนี้ไม่ใช่เรื่องของรูปร่างหน้าตา หรือว่าไฝฝ้าผิวพรรณอะไรนะครับ เพราะเรื่องแบบนี้คนเราจะทำแต่งแก้ไขกันได้แล้วนะฮะ ไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่คลินิกเสริมความงามหรือว่าศัลยกรรมน่ะมีน้อย แต่โหงวเฮ้งที่ว่านั้นเราดูกันที่นิสัยใจคอหรือว่าดูที่ mindset นั่นเองแหละครับ ซึ่งก็จะขอบอกตรงนี้เลยว่าถ้าเราเอาการกระทำหรือว่าความคิดความอ่านของใครสักคนมานั่งพินิจพิจารณาก็จะรู้ได้เลยว่าอนาคตเขามีโอกาสรวยหรือเปล่า ซึ่งถ้าใครมี7ข้อดังต่อไปนี้ อนาคตรวยแน่ครับ 1. คนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความคิดความอ่าน ไม่แหย่ไม่จ๋อง ไม่ดูถูกตัวเอง มีสัญญาณของความเป็นผู้นำสูง อันเนี้ยถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมของคนรวยข้อหนึ่งครับ 2. คนที่ค้นหาตัวตนเจอ สามารถบอกได้ว่ามี passion มีความรักชื่นชอบอะไร ถนัดทางด้านไหน ทำอะไรแล้วได้ทั้งความสุขได้ทั้งเงิน คือว่าตอบตัวเองได้หาตัวเองเจอนะครับ เรื่องที่3 คนที่เป็นนักลงมือนักปฏิบัติ คนพวกนี้ไม่ได้หยุดแค่คิดหรือว่าหยุดแค่เรียนรู้นะฮะ แต่เขาจะลงมือทำทันที แล้วยิ่งเป็นคนที่อยู่ในโหมดประเภทไม่สำเร็จก็ไม่ยอมเลิก อันนี้แล้วก็เข้าแก๊ปใหญ่เลยครับ มีโอกาสรวยแน่ 4. คนที่มีโหงวเฮ้งประเภทชอบเรียนรู้ถูกสอนได้ กระหายที่จะพัฒนาตัวเอง ให้เขาเก่งเขาก้าวหน้าขึ้น มีอะไรใหม่ๆมาก็อัปเดตได้ตลอด อย่างนี้ก็ถือว่าโอนะครับ ข้อที่ 5 คนที่ชอบให้เกียรติคนอื่น อ่อนน้อมถ่อมตนแบบว่าวางตัวได้ดี เป็นที่ประทับใจสำหรับคนที่พบเห็น หรือว่าได้สนทนาด้วย 6. ที่สำคัญเราเห็นได้เสมอก็คือ คนที่อนาคตร่ำรวยนั้นเขาจะต้องเป็นคนมีวินัย มีระเบียบแบบแผน หรือว่าเป็นคนตรงต่อเวลา เรื่องนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้นะครับ และข้อ 7 ข้อสุดท้าย เคยเจอบ้างไหมฮะ คนที่ชอบเป็นผู้ให้ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ได้คิดจะรับฝ่ายเดียว เป็นคนจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งมันก็จะตรงกับที่เขาพูดกันนะฮะ ว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งมีน้ำใจยิ่งร่ำรวย เก็ตไหมฮะ ดังนั้นการดูโหงวเฮ้งแบบดั้งเดิมที่เขาใช้สินแสมานั่งดูน่ะ ตกเทรนไปแล้วนะฮะ ก็แบบที่เขาบอกแล้วครับ รูปร่างหน้าตาคนเราสมัยเนี้ยเขาโมกันได้ทั้งนั้น เอาชัวร์ๆก็เลยดูโหงวเฮ้งจากการกระทำที่แบบที่ว่ามานี่นะครับ รับรองไม่พลาด ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์